โอเคนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสุ่มผลใน map King Legacy นะครับทุกคนเออเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค เราก็แบบเดินไปช้าๆนะครับทุกคนเออแบบไม่ต้องรีบนะครับ เดินไปช้าๆนะครับ ก็นะครับ พี่ก็แบบหวังว่าจะได้ผล legend นะครับ ทุกคนเออ หวังว่าจะได้ผล legend นะครับ มาทุกคนเรามากดกันเลยดีกว่า มา จะได้ผลอะไรกันครับ เฮ้ยวัส เฮ้ยผลอะไรครับเมื่อกี้ทุกคน เฮ้ยทุกคนได้ผล legend เฮ้ย วัดโอ้ได้ผล ได้ผลฟีนิกซ์ครับทุกคนได้ผลฟีนิกซ์เฮ้ย เป็นครั้งแรกครับทุกคนที่ผมที่ผมสุ่มได้นะครับเนี่ยเฮ้ย ดวงดีเกินนะทุกคน เฮ้ย เกินไปเปล่าครับนี่ได้ผลนะครับ ทุกคนได้ผล legend ผลแรกนะครับ ทุกคนโอ้โหแบบตั้งแต่เล่นเกมนี้มาครับ ได้ผลนี้ผลแรกนะครับ ทุกคนเออ นะครับ เออ แบบดวงดีเกินไปเปล่านะครับ ทุกคน